สนับสนุนโดย ยาเม็ดลดกรดอะโมจิน OTC Tab ขนาดบรรจุแผง 4 เม็ด มีจำหน่ายที่ 7-Eleven เท่านั้น พลตำรวจเอกดร.ณัฐธร เพราะสุนทร กรรมการ กสทช.และประธานอนุกรรมการบูรณาการแนวทางในการบังคับใช้กฎหมายความผิดทางเทคโนโลยีโทรคมนาคมและความมั่นคงของรัฐพร้อมผู้เกี่ยวข้องประชุมติดตามความคืบหน้าแก้ไขปัญหาแก๊งคอลเซ็นเตอร์และอาชญากรรมทางเทคโนโลยีทุกรูปแบบ โดยมี 4 เรื่องหลักคือการดำเนินการตามประกาศกสทช.เรื่องการยืนยันตัวตนของผู้ใช้บริการโทรศัพท์เคลื่อนที่ในกลุ่มผู้ถือครองซิมการ์ด 6-100 เลขหมาย ซึ่งได้ครบกำหนดไปเมื่อวันที่ 13 กรกฎาคม 2517 โดยพบว่ามีผู้มาลงทะเบียนยืนยันตัวตนทั้งหมดเป็นข้อมูลล่าสุดสำหรับผู้ถือครองซิม 6-100 เลขหมายมีผู้มาลงทะเบียน 1,839,934 เลขหมายโดยจะเริ่มทยอยระงับการใช้งานในกลุ่มนี้อีกจำนวน 2,141,317 เลขหมายคือระงับการโทรออกการส่งข้อความและการใช้อินเทอร์เน็ตแต่ยังคงรับสายโทรเข้าได้อีกระยะหนึ่งก่อนถูกเพิกถอนคาดว่า 2-3 สัปดาห์หลังการระงับจะมีผู้ใช้บริการจำนวนมากมายืนยันเพิ่มเติม ส่วนผู้ถือครองซิมตั้งแต่ 101 หมายเลขขึ้นไปมีผู้มาลงทะเบียน 3,982,283 เลขหมายโดยถูกระงับการใช้งานไป 1,096,000 เลขหมาย ดังนั้นซิมที่เปิดใช้โดยไม่มีการลงทะเบียนหรือลงทะเบียนด้วยข้อมูลที่ไม่ถูกต้องไม่ครบถ้วนและคาดว่าอยู่ในความครอบครองของแก๊งคอลเซ็นเตอร์จะถูกกำจัดออกไป ผลการดำเนินการพบมีผู้ถือครองซิมสูงสุดอยู่ที่หลัก 10,000 เลขหมายส่วนใหญ่เป็นผู้ค้ารายย่อยและผู้จำหน่ายปลายทางซึ่งจะนำซิมไปจำหน่ายต่อ การตรวจสอบข้อมูลการลงทะเบียนซิมการ์ดโมบายแบงกิ้งกับบัญชีธนาคารว่าเป็นของบุคคลเดียวกันหรือไม่ขณะนี้กสทช.ได้รับข้อมูลจากธนาคารทั้ง 21 แห่งผ่านทางปปง.แล้ว จำนวน 113,568,836 บัญชีคิดเป็น 79 ล้านเลขหมายซึ่งอยู่ระหว่างการตรวจสอบแยกเครือข่ายก่อนส่งให้ผู้ให้บริการโทรศัพท์เคลื่อนที่แต่ละรายตรวจเปรียบเทียบว่าเจ้าของซิมการ์ดโทรศัพท์ที่ใช้ทำธุรกรรมออนไลน์กับเจ้าของบัญชีธนาคารนั้นเป็นของบุคคลเดียวกันหรือไม่ จากนั้นกสทช.จะรวบรวมส่งกลับให้ธนาคารพาณิชย์แต่ละแห่งผ่านทางระบบปปง.เพื่อดำเนินการต่อไปคาดว่าจะแล้วเสร็จภายในกำหนด มาตรการกำจัดเสาสายกระจายสัญญาณโทรคมนาคมเถื่อนกสทช.ร่วมกับสตช.กวาดล้างจับกุมผู้ลักลอบติดตั้งเสาส่งสัญญาณเถื่อนตามแนวชายแดน เอื้อกลุ่มแก๊งคอลเซ็นเตอร์มาดำเนินคดีตามกฎหมาย 29 รายและตรวจสอบสถานีฐานโทรศัพท์เคลื่อนที่และเสาสัญญาณของผู้ประกอบกิจการโทรคมนาคมตรวจสอบทิศทางการกระจายสัญญาณบริเวณชายแดนออกมาตรการตรวจสอบเข้มข้น โดยได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีจากผู้ให้บริการโทรศัพท์เคลื่อนที่ทั้ง 3 รายผลการดำเนินการในพื้นที่ 5 จังหวัด 7 อำเภอได้แก่แม่สอดจังหวัดตากแม่สายอำเภอเชียงของเชียงแสนจังหวัดเชียงรายอรัญญประเทศสระแก้วอำเภอโป่งน้ำร้อนจันทบุรีและอำเภอเมืองระนองมีสถานีวิทยุคมนาคม ที่ให้บริการโทรคมนาคมเข้าข่ายและมีการดำเนินการแล้ว ระงับสัญญาณ 465 จุด ปรับทิศทางสายอากาศ 470 จุด หรือถอนสายอากาศ 179 จุด นอกจากนี้กสทช.ได้มีหนังสือแจ้งเพิ่มเติมพื้นที่บริเวณชายแดนที่มีความเสี่ยงในอำเภอแม่ระมาด อำเภอพบพระจังหวัดตาก อำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์ และอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ แถลงผลการตรวจค้นจับกุมอุปกรณ์โทรคมนาคมเถื่อนที่ไม่ได้อนุญาตจากกสทช.จับกุมผู้ต้องหาและยึดของกลางได้เป็นจำนวนมากในพื้นที่เขตสวนหลวงและเขตวัฒนาเมื่อวันที่ 11 กรกฎาคมที่ผ่านมาตรวจยึดของกลางได้ 18 ประเภทรายการมากกว่า 6,000 ชิ้น รวมมูลค่าของกลางมากกว่า 12 ล้านบาท เป็นความผิดตามกฎหมายว่าด้วยวิทยุโทรคมนาคมในข้อหามีใช้นำเข้าและค้า ซึ่งเครื่องวิทยุโทรคมนาคมโดยไม่ได้รับอนุญาตจากเจ้าพนักงานผู้ออกใบอนุญาตจึงได้จับกุมตัวผู้ต้องหาพร้อมตรวจยึดของกลางทั้งหมดนำส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมาย มาตรการกำจัดซิมผีบัญชีม้าโค่นเสาสัญญาณเถื่อนและตรวจค้นจับอุปกรณ์โทรคมนาคมผิดกฎหมายดังกล่าวเป็นการทำลายปัจจัยสำคัญในการก่ออาชญากรรมของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ซึ่งจะช่วยแก้ไขปัญหาอาชญากรรมทางเทคโนโลยีได้อย่างเป็นรูปธรรมเห็นได้จากการไหลทะลักเข้ามาของอุปกรณ์สื่อสารผ่านดาวเทียม Starlink ไปยังประเทศเพื่อนบ้านอย่างต่อเนื่องคาดว่าคนร้ายจะเริ่มมีการปรับตัว